โอ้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  วินาทีนับยังไม่นับเหรอ โอเค ทำไม่มันชอบให้สตาร์ทใหม่อยู่เรื่อยเลยไม่เข้าใจ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ แล้วเขาก็จากเราไป เหลือเราอยู่คนเดียว เออ ชิวๆครับเช้านี้ เข้ามาก็คุยกันได้นะทั้งบ้านดำบ้านแดงเลยคุยกันได้คุยกันได้ สวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เงาเงาไปซะละ แต่บ้านแดงมีคนคุยไหม บ้านแดงยังไม่มีคนมา เหลือเราอยู่คนเดียว สวัสดีจ้า ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ สวัสดีครับทุกคน แสบแสบแผลเหลือเกิน จริงจังนะเนี่ยเหมือนโดนปิดการมองเห็นมันเวอร์ไปเปล่า เวอร์มากเลย จริงจังสุดละ อุ๊ย สวัสดีจ้า ทุกคนมาแล้วก็ไปทิ้งเราไว้อยู่คนเดียว ไปอีกแล้วไม่น่าเลย โอ้โหโดนปิดการมองเห็นหนักมากอะ แบบ ลุงเอเวอร์ชันเลย <laughs> บ้าบอ บ้าบอบ้าบอจะมาไลฟ์ให้บ่อยขึ้นอยู่ รถชนไปเมื่อ2 วันก่อน สภาพนี้แย่มากพูดตรงๆคือโคตรแย่เลย บ้านแดงมีคนพิมพ์อะไรไหม ไม่มี แต่ยอด sub ในบ้านแดงตอนนี้จะ1,000แล้วจะ1,000แล้วแหละตอนนี้จะ1,000แล้ว พรุ่งนี้ก็กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมละ เปิดสิริหน่อยครับเฮ้ย ทำไมอ่ะ เรานั่งคุยกันได้ไม่เป็นไร ไม่เรียนเหรอ Happy Ending ผมโดนปิดการมองเห็นดูดิเนี่ยจนผมต่อบล็อกจนเสร็จไปรอบนึงจะเสร็จรอบนึงแล้วยังไม่มีเลยโดนปิดการมองเห็นจริงๆแบบปิดไปเลยอ่ะ ไม่ขึ้นเลยสักนิดอ่ะ เฮียอะไรเนี่ย คำหยาบอีก อะไรกันเนี่ยโอ้ย TikTok ต้องการอะไรจากผม ผมถามหน่อย TikTok ต้องการอะไรจากผม เอาตายละ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับ แล้วทุกคนก็ทิ้งผมไป ไม่นะ เย่ ไม่มีสิริแล้วเหงาจริงเปล่า เหงาอะไรผมก็นั่งพูดอยู่ เดี๋ยวจะเปิด Discord ละ ผมแสบแผลมากเลย คือรถชนแล้วแบบโคตรแสบแผลแสบมาก ผมไลฟ์ผิดเวลาหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมไลฟ์ผิดเวลา มาไลฟ์ตอนนี้คือเงียบมากดูดิ ไม่มีคนดูเลย จนบางทีผมก็สงสัยนะว่า <laughs> มันเป็นที่อะไรโดนปิดการมองเห็นนะ ผมเห็นบางช่องไลฟ์เวลาเนี่ยโอ้โหคนดูเยอะมากเลยอะ300-400คนเลย แต่ดูผมตอนนี้ดิ ไม่มีเลยผมไปส่องแบบ มีใครเขาไลฟ์ต่อบล็อกไหม จริงจังคือไม่มีเลยครับ ไม่มีสิริแล้วเหงา ไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้ ใช่ไหม แต่ผม set stream Roblox ดีกว่า ไหนๆคนดูก็ไม่มี ผม set stream Roblox แป๊บเพราะว่าตอนเย็นผมจะไลฟ์ Roblox ไม่เชิงตอนเย็นหรอก สักบ่ายสามอ่ะ ว่าจะไลฟ์ Roblox เดี๋ยว set stream ดีกว่าครับ นั่งซิง มันโดนปิดการมองเห็นนะแบบปิดไปเลยอ่ะมันก็เวอร์ไปบางทีมันแบบมันเวอร์เกินอ่ะ จริงนะ บ้าไปแล้ว มันเป็นไปได้อย่างไร มันไม่มีคนดูเลย มันเป็นยังไง set stream ดีกว่าครับเซ็ง น่าเบื่อมากเลย สวัสดีครับ เข้ามาใหม่สวัสดีครับ อุ้ยคนดูผมพอบ่นว่าไม่มีคนดูคนดูมาจากไหนเนี่ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี Happy Ending เองเข้าออกหลายรอบละ ทำไมเองทิ้งข้าไปอย่างนี้ทำไมเราไม่อยู่ด้วยกันแล้ว เจ้าไปไหนมาเจ้าบอกข้าสิไปไหนมา รถชนนี่คือ เป็นอะไรที่ทรมานมากเลยมันมีแผล ขนาดนั่งอยู่เฉยๆยังแสบ แสบ แสบเข้าไปยัน กระดูก อย่าตกใจนะได้ยินเสียงเกมอย่างอื่นได้ยินเสียงเพลงอะไรอย่าตกใจ ผมกำลังจะ set stream เฮ้ยทำไมผมกดเซตฉากแล้วมันไม่ได้ นี่ครับ กล้องอยู่ สักครู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งค่ากัน เพราะว่า จะไลฟ์ Roblox ไง โอเค อีกอันหนึ่งก็ นี่ก็แสบเหลือเกิน บ้าหรือเปล่า มันบ้าหรือเปล่าเนี่ยแม่งเฉยๆก็แสบ ซื้อ stream ครับ เพราะเดี๋ยวตอนเย็นจะมาไลฟ์ Roblox อี โอเค ข้างล่างไม่น่าจะต้องใส่อะไรละข้างล่างไม่น่าจะต้องใส่อะไร ว่ากล้องลงมา อุ๊ย นั่นปรับทีเดียวไปหมดเลย ผมเบื่อกล้องตัวนี้มากเลย อยากจะซื้อกล้องตัวใหม่ สักครู่นะ ต่ำไปอีก โอเค ซื้อ stream อยู่อย่าตกใจครับ New Scene Window Mode เอาเป็น Roblox โอเค อุ้ย Roblox ไปไหนล่ะ ทำไมกล้องผมในอันนั้นมันไม่ขึ้นมา เข้ามาใหม่อย่าตกใจนะครับ ผมกำลัง set stream อยู่ โอเค สวัสดีครับ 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 เข้ามาใหม่สวัสดีครับ โล่งๆหน่อยนะ เพราะว่าผมยัง ตั้งค่าอยู่ครับ ตั้งค่า ไอ้อันนี้อยู่ อันเดียวนี่โคตรนานเลย อืม ตั้งค่า สีเนี้ยน่าจะโอเคนะ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมไปแก้ทีหลัง โคตรเซ็งเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเรากลับไปสู่ Minecraft เหมือนเดิม พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วไปปิดได้ กลับสู่ Minecraft อีกครั้ง